พาหลานหาของกระป๋อม เห็นสองตัวแล้วครับ เมื่อกี้พลาดไปสองตัวเลย ของบ่ดี เซียนของกระป๋อมนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับพาหลานมาไต่เขียดครับ มันเอาครับ นี่ครับหลานผม พามาไต่เขียด แอวอยากมาไต่เขียดนะพี่น้อง ครับ อากาศร้อนครับ มันเอาครับมื้อนี้ ก็เลยลองมาไต่เบิ่งสิได้บ่ครับมื้อนี้ ร้อนดีครับพี่น้องมื้อนี้ ลองไต่ทุ่งนาครับ ไต่เขียดนะ ไต่จะมองให้ไหมนะพี่ดำ
ไม่เข้า
ไม่เห็นเลี้ยว ไป นับหนาได้พัน เอาละครับ เอาละครับ เห็นแล้วครับ เขียด เห็นไหม ไหน
หายตัว
ไป
หายตัวเร็ว
ได้ปะครับ
หายตัว
ไป
ไม่ดู ไม่ดูเลย
ไม่ดูครับ ไม่รู้จะดูอะไรล่ะครับวันนี้ เราอยู่นี่มีบ่ บ่มีครับ ไป ไปให้เฮา
เอาลงไปให้นี่บ้างบ่
บ่ บ่ ไปให้เฮาหรอปะ
ให้เฮาเนี่ย
แม่น เดี๋ยว ให้เฮาอยู่พุ่นครับ ต้นไม้ อากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยลองมาไต่เบิ่งว่าสิได้บ่เนาะ เมื่อวานผมมาไต่ก็ได้หลายอยู่เด้ เมื่อวานมากับหลานด้วยกันครับ เมื่อวานผมบ่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอนำนะ นี่ครับ ตากล้อง <laughs> นี่ครับ พรานครับ พรานดำนะครับนี่ พรานดำครับ ประจำบ้านคำเหลา ไปเฮาย่างนำหน้าเลย มาหน่อยมาหน่อย นี่ก็มาดำครับ <laughs> ให้สีไต่เขียดนะครับ มันสิมีบ่เนาะ ครับมากันหลาน มีพานนะครับพานครับ พานหมัน ครับตัวนี้ ผมว่าจะได้บ่เนาะ เมื่อวานผมมาก็ได้อยู่เด้ กล้องเบอร์ครับกล้องเบอร์ ถ้ากล้องสั้นหรือว่า สั้นหลายถ้าทุกคนตาลายก็ต้องขออภัยนำเนาะครับเนาะ เพราะว่ากล้องผมมันไม่มีใหม่กันสั่นครับมันแค่กล้องมือถือนะครับมันกล้องโกโปรเนาะ ต้องขออภัยหลายนะครับ ครับ ย่างระวังขามเด้อคุณเจง พี่น้องครับเห็นเขียดแล้ว เขียดในหมู่เนาะ ครับผม เขียด เขียดเห็นไหมครับ เขียดหมู่ครับโอ้ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ครับเขียดหมู่ครับเห็นไหม นี่เขียดหมู่ครับตัวใหญ่อยู่ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ
แล้วเรายังได้เขียนแล้วตัวนึง
น่าดูได้กัน
ไปได้ตัว
น่าดูได้ตัวนี้เปิดฟ้าแล้วขนาดไม่มีมือ มาถือกล้องอยู่ ปิดฟ้าไป นี่ก็พาหลานมาหาอยากหากินนะว่ากามันเอาสุดๆเลยครับพี่น้องมื้อนี้ อาบน้ำแล้วก็ต้องมาลุยโคลนนะครับลุยขี้ดินนะครับหาเขียดครับพี่น้องครับ ให้ครับไต่ เขียดกัน ว่านเมื่อก่อนผมก็มาไต่นี่แหละครับได้ก็หลานอยู่เด้หลายๆอยู่นะครับใส่คนละเครื่องขวดอยู่ พ่อหมกพ่อออมนี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับยังเห็นมาเขียด เห็นตาปะเห็นตาเห็นตาเขียดปะ เห็นไหม เห็นมั้ยนะ เห็นมั้ยนะครับ เห็นปะ ไปเบิ้ง ครบเลยป่ะ หมันวะโอเคโอ้หมันตัวละ สุดยอดครับ วิชาหาอยากหากินของพานดำครับ พานดำน้อยนะครับประจำบ้านคำเรานะครับพี่น้อง
นี่ให้ยังหลายตัวเลย เขาเริ่มมองใครมาของแม่นะ
พี่น้อง โอแมนตัวนี้ไหม โอแมนตัวนี้ไหม
นี่
โอแมนโอแมน ตาอยู่นี่ เห็นไหม
ได้เขียดตัวใหญ่และสองตัว
ตัวบักเอฟเลยเห็นบ่ ขามให้แล้วครับโอ้โหดินดำ ผ่านดำครับผ่านดำ ไม่ต้องไปทางพ้น เดี๋ยว
ถ้ามีแหงไฟตรงนี้นะ
ครับให้ครับ ทางผลเป็นคนไต่ได้พี่น้องเห็นปะ มีคนซองอยู่ได้นะ เนาะ เฮ้ยเห็นป่ะนะ น้ำตาลไหม
ไหน
เห็นไหมนี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ไหน
มือนี้น่าสิบ่จับเด้อน่าให้เวลาจับโอเคป่ะ
ตรงนี้ไง
โอเคป่ะ ครับโอเคผ่านครับ ผ่านดำนะครับ โอเคผ่านไป
หนึ่งตัว
ได้ปะ
ได้
ไป
ได้จ้า
อากาศวันนี้หอนเอานะครับพี่น้องครับ นะครับ มีสหายครับมีสหายครับ3ตัวมาแล้วด้วยกันนะฮะ ไป เอ้ยจ้าจริงจ้าล่ม
ไม่เจออีกแล้ว ไอ้คนนี้ฉันไปไหนไม่รอดหรอกไอ้เขียดโง่ ไอ้เขียดแม่งกระโดดออกไป
เนาะ เฮ้ยเรื่องนี้ เห็นเขียดเลยนะครับมือนี้ไม่ได้จับแล้วครับมือนี้ให้พาหลานมาจับ พาหลานมาจับนะครับมือนี้ครับ แต่ว่าหลานขนมมาน้ำได้ป่ะครับปานที่นี่ ต้องจับเองแล้วครับ ครับเขียด ตะโม่นะครับเขียดที่โม่เนาะ เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งโบกครับเสร็จไปหนึ่งตัวนะฮะ
อะไร
อ่ะ
ปลาแข็งอุ้ยอุ้ย
อุ้ย ได้ละไปไม่ได้ไปไม่ได้ลั่นน้ำลั่นเห็นไหมเห็นไหม เรียบร้อยเสร็จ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 เอาเสร็จเสร็จเสร็จไปแล้วครับเขียดหลุด <laughs> เขียดหลุด
ลงหูมั้ง
เห็นปะ
หมาคุบ
ได้แล้วได้เอาอย่างเลยอย่างเลยอย่างเอาอย่างเอา โอเคโอเคเจ้า เยี่ยม โอเคป่ะเฮา
หมาคุบได้ว่าดีได้หัวคณะบ่คุบว่าตายนี่
เมื่อกี้หน้าพลาด แม่นบ่
เป็น
ป่ะเฮา ต่อ
โอ้เขียนขวดใหญ่ได้ตรง
เขียดไหลเด้เป็นมาบ่
เขียดอย่างใหญ่เลย
เนี่ยมันขายของแล้วมันจริง
กีตัวนี้ขาได้ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ได้ปะ ได้ปะครับ โอเคป่ะเฮา ต่อ ครับ ไต่มันขึ้นก่อนผมมาไต่มันนี่นะครับ เขียดนะครับ อันแดงๆนั้นมันหยังนะครับเสาสัญญาณมือถือนะครับพี่น้อง
อุ้ยมีแมงข้ามพร้อม
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาปะ นี่ครับ หมาเนี่ยครับ ไป ต่อ เขาแรงเส้นกินนะครับพอดีมาไต่เขียดก่อนครับสร้างกับเขาสูงอ่ะ พี่ครับ แล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับได้ปะครับ ไม่ได้ครับเกือบจมน้ำครับพี่น้องครับ <laughs> ไป
เดี๋ยวต้องนำต้มเลย
ยังขายังขายของด้วยจริง เขียดครับพี่น้องครับเขียดครับ หาไต่เขียดกันครับ บ่ฮู้มันสิมีหรือเปล่านะ เอามันก็เอาอยู่ดิแต่ว่าผมลงมาคำโพดนั้นต้องมาเด็กโพดก็บ่แน่ใจว่าสิมีบ่นะ
ขีดอีกแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับเขียดครับ แล้วจับเขียดแล้วครับ ไหนบ่เอาหมานเถอะละ คือหมานเถอะเนาะ ได้ไรบ่
อืม
โอเคเลยไปเอา เบิ่งถ่ายนะ เขียดครับเขียดซองกับร้านนะ นี่ครับของเขียด นี่นะครับพานครับฝีมือพานดำครับ ไป เห็นบ่นั่นนะ อยู่อัน ลำอ้อยเห็นบ่ เห็นบ่ลำอ้อยนะแม่ นี่นะเห็นมันหมอบอยู่นี่ เห็นบ่นี่ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่ เห็นไฟหน้าบ่นี่ หน้าครบบ่ ปั๊บเจ้า
งัดออกมันขึ้นมาเลย
งัดทางงัดโอเคไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับ เยอะไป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  ไอ้สัส เอ้ยล่วงกันได้
ไปแล้ว
ใส่บุ แม่งเอ้ย เละ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ ข้าเบิ่งแต่กล่อง <laughs> โอ้คำหยาบเสีย โอ้พี่น้องครับมื่นครับ มื่นจนได้ มันขีดตมพร้อม เละแล้วมั้ง
แต่น้องดับมือครับน้องดับสมใจ
คนแลนคูบเขียดครับแต่ว่าตากล้องในมื่นแล้วครับ <laughs> ของสองขาจากของน้ำ เกี่ยววะ นั่นไหนบ่นะตามันเห็นบ่นะ
เออนี่นะ
โอ้พี่น้องครับต้องหันมื่นครับ มื่นเสยเลย มื่นแบบงงๆอ่ะ ยังโมโหเลยว่าของเหยียบอย่างมื่นนะ เห็นบ่นี่
นี่
เห็นบ่ไป
นี่
เดี๋ยวหน้าไทยกัน แก้วมากกากอีดีสุดยอด มาตรฐานครับ คุบคิดรุดบ่รุดบ่
มารุด ไปนั่นก่อน โอเค ไป ฮัตตา
เรากินของกันปะน้ำล้างขานะ
อือหือดูมือ
เนาะพอดี หิวเขา กับหลานเนาะพอดีมาให้เขาอยู่นะ ถึงเจ้าของมือผมสิไปล้างขานะครับกี่มือนะหลานแล่นคุบเขียดครับได้ของมือขี้ตมเนาะข้าทายหลานไปเบิ้งหัวขี้ตมนะพี่น้อง <laughs> จังเลย ล้างขาครับ ผมพี่น้องครับกินข้าวน้ำกันครับ ได้กินข้าวแล้วอยู่หาสไตเขียดอีกครับ หาซองเขียดอีกเนาะ ขี่ล่มครับ ข้าจะเบิ้งหลานไต่เขียดเนาะบ่ได้เบิ้งขาเจ้าของนะมือขี้ตมครับล่มครับปังงางรถ